วางแผนการเงินตั้งแต่เริ่มต้นทำงาน เริ่มต้นยังไงให้รวยเร็ว ถ้าคุณกำลังกังวลว่าเงินเดือนจะชนเดือน หรือไม่รู้จะเริ่มต้นวางแผนการเงินยังไงดี คลิปนี้คือคำตอบสำหรับคุณครับ เพราะผมจะพาคุณไปรู้จักกับขั้นตอนง่ายๆ ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่มั่นคงได้ในระยะยาว สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะชวนทุกคนมาคุยกันเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตของคนเราทุกคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้นทำงาน หรืออยู่ในช่วงวัยสร้างตัว นั่นก็คือการวางแผนการเงินครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เรื่องเงินเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เป็นเรื่องที่ยากเกินไป หรือเป็นเรื่องที่ต้องรอให้รวยก่อนถึงจะเริ่มคิดได้ แต่ผมอยากจะบอกคุณในวันนี้ว่า นั่นเป็นความเข้าใจผิดอย่างสิ้นเชิงครับ การวางแผนการเงินในวัยเริ่มต้นทำงาน ไม่ใช่แค่เอาเงินไปฝากธนาคาร หรือการประหยัดอดออมอย่างเดียว แต่มันคือการสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับชีวิต มันคือการสร้างอิสรภาพและความสุขในระยะยาว ลองจินตนาการดูนะครับ ว่าในอีก สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้า คุณอยากจะมีชีวิตแบบไหน อยากจะตื่นขึ้นมาทุกเช้าแล้วรู้สึกว่าชีวิตมีความมั่นคง ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย อยากจะมีเวลาไปทำในสิ่งที่รัก อยากจะดูแลพ่อแม่ได้ตามที่ใจปรารถนา หรืออยากจะมีอิสระที่จะตัดสินใจทุกอย่างในชีวิตด้วยตัวเอง ชีวิตแบบนั้นเริ่มต้นได้จากก้าวเล็กๆ ในวันนี้ครับ วันนี้ผมจะมาเปิดเผยเคล็ดลับที่จะช่วยให้คุณสามารถวางแผนการเงินได้อย่างเป็นระบบ และสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน Mindset เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องเงิน ก่อนที่เราจะไปพูดถึงเทคนิคต่างๆ ผมอยากให้เราทุกคนมาทำความเข้าใจกับเรื่องสำคัญที่สุดก่อน นั่นก็คือ Mindset หรือวิธีคิดของเราเกี่ยวกับเรื่องเงินครับ คนส่วนใหญ่มองเงินเป็นแค่เครื่องมือสำหรับการใช้จ่ายในแต่ละวัน แต่ผมอยากให้คุณมองเงินในมุมที่ลึกซึ้งกว่านั้นครับ เงินไม่ใช่แค่กระดาษ แต่เงินคือพลังอำนาจที่จะทำให้คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ เงินคือโอกาสที่จะทำให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองได้อย่างเต็มที่ และเงินคือเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณสร้างความสุขให้กับตัวเอง และคนที่คุณรักได้ ถ้าคุณมองเงินด้วยทัศนคติแบบนี้ คุณจะรู้สึกอยากจะเรียนรู้เรื่องการเงินมากขึ้น อยากจะบริหารเงินให้ดีขึ้น และที่สำคัญที่สุด คุณจะรู้สึกว่าการวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องน่าเบื่ออีกต่อไป แต่มันคือเกมที่น่าตื่นเต้นที่จะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้ในทุกๆวัน ขั้นตอนแรกสร้างฐานรากให้มั่นคง การสร้างฐานรากทางการเงินเปรียบเสมือนการสร้างบ้านครับ ถ้าฐานรากไม่มั่นคง บ้านก็จะพังลงมาได้ง่าย ๆ ไม่ว่าบ้านหลังนั้นจะสวยงามแค่ไหนก็ตาม หนึ่ง รู้รายรับและรายจ่ายของตัวเอง ข้อนี้เป็นพื้นฐานที่สุดแต่ก็สำคัญที่สุดเช่นกันครับ คุณต้องรู้ให้ได้ว่าในแต่ละเดือน คุณมีรายรับเข้ามาเท่าไหร่ และมีรายจ่ายออกไปเท่าไหร่ ที่สำคัญคือคุณต้องรู้ว่าคุณใช้จ่ายเงินไปกับอะไรบ้างครับ ลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายง่าย ๆ อาจจะใช้แอปพลิเคชันในมือถือ หรือจะใช้สมุดจดบันทึกก็ได้ครับ ทำไปเรื่อยๆ แค่เดือนเดียว คุณก็จะเริ่มเห็นภาพชัดเจนขึ้นว่าเงินของคุณหายไปไหนบ้างครับ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่ารายจ่ายเล็กๆ น้อยๆ ไม่เป็นไรหรอกนะ แต่ถ้าเราลองรวมมันเข้าด้วยกัน คุณอาจจะตกใจว่ามันกลายเป็นเงินก้อนใหญ่ได้ครับ การรู้รายจ่ายจะทำให้คุณสามารถควบคุมมันได้ และสามารถตัดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นออกไปได้ครับ ขั้นที่ สอง ออมก่อนใช้ กฎข้อนี้เป็นกฎทองของการสร้างความมั่งคั่งเลยนะครับ แทนที่จะรอให้เหลือจากใช้แล้วค่อยออม ผมอยากให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดเป็น ออมก่อนใช้ครับ ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชี ให้คุณโอนเงินส่วนหนึ่งไปไว้ในบัญชีเงินออมทันทีครับ จะเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรือมากกว่านั้นก็ได้ตามที่คุณสะดวก ที่สำคัญคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอครับ การทำแบบนี้จะช่วยให้คุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุณกำลังจ่ายเงินให้กับตัวเองเป็นคนแรก และมันจะทำให้คุณมีเงินออมไว้สำหรับอนาคตโดยที่คุณไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ขั้นที่ สาม สร้างเงินสำรองฉุกเฉิน เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หลายคนมองข้าม แต่เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆครับ เงินสำรองฉุกเฉินคือเงินก้อนที่จะช่วยให้คุณรอดพ้นจากสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เช่น ตกงาน เจ็บป่วย หรือต้องซ่อมรถกระทันหัน จำนวนเงินสำรองฉุกเฉินที่แนะนำคือประมาณ สามถึงหก เท่าของค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนของคุณ เมื่อคุณมีเงินก้อนนี้แล้ว คุณจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสบายใจมากขึ้น และไม่ต้องกังวลว่าเมื่อเกิดเรื่องฉุกเฉินขึ้นมาแล้ว คุณจะไม่มีเงินใช้ ขั้นที่ สอง เริ่มต้นลงทุน เมื่อคุณมีฐานรากที่มั่นคงแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ การทำให้เงินของคุณงอกเงยครับ การลงทุนไม่ใช่เรื่องของคนรวยอีกต่อไปแล้วนะครับ ทุกวันนี้การลงทุนเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถทำได้ และเป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆสำหรับการสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว หนึ่ง เรียนรู้เรื่องการลงทุน ก่อนที่คุณจะเริ่มลงทุน ผมอยากให้คุณใช้เวลาในการเรียนรู้เรื่องการลงทุนสักหน่อยครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ แต่คุณควรจะเข้าใจหลักการพื้นฐานของการลงทุน ความเสี่ยงและผลตอบแทนของแต่ละประเภทการลงทุน คุณสามารถเริ่มต้นจากการอ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุน ดูคลิปวิดีโอใน YouTube หรือเข้าสัมมนาเกี่ยวกับการลงทุนก็ได้ครับ เมื่อคุณมีความรู้ความเข้าใจแล้ว การตัดสินใจลงทุนของคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้น สอง เริ่มต้นลงทุนในสินทรัพย์ที่เหมาะสม สำหรับผู้เริ่มต้น ผมแนะนำให้คุณเริ่มต้นลงทุนในสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำก่อน เช่น กองทุนรวมดัชนี หรือกองทุนรวมหุ้นไทย ไทย Equity Fund กองทุนรวมเหล่านี้มีผู้จัดการกองทุนคอยดูแลให้ และเป็นการลงทุนแบบกระจายความเสี่ยง ทำให้คุณไม่ต้องมานั่งปวดหัวกับการเลือกหุ้นรายตัวครับ การลงทุนไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินก้อนใหญ่เสมอไปนะครับ คุณสามารถเริ่มต้นลงทุนด้วยเงินแค่หลักร้อยหลักพันก็ได้ ที่สำคัญคือการเริ่มต้นให้เร็วที่สุด และทำอย่างสม่ำเสมอครับ ขั้นที่ สาม ปลดหนี้และสร้างอิสรภาพทางการเงิน เมื่อคุณมีเงินออมและมีเงินลงทุนแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการปลดหนี้และสร้างอิสรภาพทางการเงินครับ หนึ่ง จัดการหนี้ให้เป็นระบบ หนี้เปรียบเสมือนโซ่ตรวนที่ผูกมัดเราไว้ครับ ถ้าคุณมีหนี้ ผมอยากให้คุณจัดลำดับความสำคัญในการชำระหนี้ให้เป็นระบบ โดยเริ่มจากหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน เมื่อคุณสามารถปลดหนี้ได้หมด คุณจะรู้สึกเหมือนได้ปลดแอกตัวเองออกจากพันธนาการ และมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นครับ สอง สร้างรายได้เพิ่ม อย่ารอแค่เงินเดือนอย่างเดียวนะครับ การมีรายได้หลายทางจะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้เร็วขึ้น คุณอาจจะเริ่มต้นจากการขายของออนไลน์ รับงานฟรีแลนซ์ หรือทำสิ่งที่ตัวเองรักให้เป็นรายได้เสริมก็ได้ครับ ยิ่งคุณมีรายได้มากเท่าไหร่ คุณก็จะมีเงินเหลือสำหรับออมและลงทุนมากขึ้นเท่านั้นครับ สาม มองหาช่องทางลงทุนใหม่ๆ เมื่อคุณมีประสบการณ์ในการลงทุนแล้ว ลองมองหาช่องทางลงทุนใหม่ๆ ที่มีความซับซ้อนมากขึ้นดูครับ เช่น การลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในธุรกิจส่วนตัว หรือการลงทุนในตลาดต่างประเทศ การลงทุนในสินทรัพย์ที่หลากหลาย จะช่วยให้คุณสามารถสร้างความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวครับ ทุกคนครับ การวางแผนการเงินในวัยเริ่มต้นทำงานไม่ใช่เรื่องยากเกินไปเลยนะครับ ขอแค่คุณเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ และทำอย่างสม่ำเสมอ ผมอยากให้คุณมองว่าเรื่องนี้คือการสร้างคุณค่าให้กับตัวเอง และเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตครับ ผมเชื่อว่าทุกคนสามารถสร้างความมั่งคั่ง และสร้างอิสรภาพทางการเงินให้กับตัวเองได้ครับ ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองและลงมือทำ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ